วัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ยตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพงานประเพณีศาสตร์เดือน10งานแห่เปรตวันเสาร์ที่7วันอาทิตย์ที่8ตุลาคมนี้ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่กว่า300รูปกำหนดการวันอาทิตย์ที่8ตุลาคมเวลา 7:30 น.พิธีเปิดงานโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์บริเวณสถานีตำรวจภูธรวังกะพีขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์ออกเดินรับบิณฑบาตจากหน้าสถานีตำรวจภูธรวังกะพีกลับวัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ยชมขบวนแห่รถบุษบกขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปประจำวันเกิดปางต่างๆพระพุทธรูปโบราณพระเกจิอาจารย์ดังความสูง369เซนติเมตรอาทิหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงพ่อปานหลวงปู่สุขหลวงปู่ชอบหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสดหลวงปู่มั่นเพลิดเพลินไปกับลิเกคณะเมลีสาคชาชาติการแข่งขันชกมวยไทยสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคขบวนรถเครื่องเสียงสุดอลังการตลอดเส้นทางรับบิณฑบาตทางวัดมีโรงทานข้าวต้มมัดแจกเป็นทานตลอดเส้นทางอย่าลืมอย่าพลาดใหญ่กว่าทุกครั้งดังกันอีกปีในงานประเพณีศาสตร์เดือน10งานแห่เปรตวัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ยวันอาทิตย์ที่8ตุลาคมนี้ติดต่อสอบถามพระครูประจักษ์กิตติคุณหลวงพ่อกลมเกลียวจักรวโรเจ้าอาวาสวัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ยโทร 065 450 1789ขอเชิญชมศึกมวยมันวันศาสตร์เดือน10งานแห่เปรตวัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ยตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์8ตุลาคม 2566 นี้ระเบิดศึกเวลา 18 นาฬิกาตรงชมฟรีณสนามมวยชั่วคราววัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ย คู่ที่1ดูเขียวมรกตโชคเพชรเจริญจากเพชรบูรณ์เจอกับเพชรบึงคัดสิทธิ์กำนันยุงพิษณุโลกคู่ที่2เด่นดนัยก่อศักดิ์ไพรินยอดมวยฝีมือดีจากอุตรดิตถ์ปะทะเพชรทองสอดำรงฤทธิ์จากจังหวัดพิจิตรคู่ที่3เพชรรุ่งต่อคงอินในพิกัดน้ำหนัก45กิโลกรัมจากอุตรดิตถ์พบกับเพชรเงินสอดำรงฤทธิ์ คู่ที่4ไก่ชนสอประวัติเมืองปะทะกับเพชรบ้านบ่อสอศักดิ์สยามคู่ที่5บับเบิ้ลบิมพิษณุราชันในพิกัดน้ำหนัก45กิโลกรัมจากเมืองสองแควพิษณุโลกพบกับยอดกตัญญูพักยก77อย่าลืมอย่าพลาดศึกมวยมันวันศาสตร์เดือน18ตุลาคม2566